สวัสดีครับผม Apisit Oat ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ตลาด 62 บล็อกนะครับ มางานเปิดตัวขอนแก่นยูไนเต็ด หลังจากที่ห่างหายไปนานกับขอนแก่นยูไนเต็ดตอนนี้ก็กลับมาเปิดตัวอีกครั้งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศการเปิดตัวของ ทีมขอนแก่นยูไนเต็ดกันเลยครับ
ครับจุดแข็งที่3ครับ
สวย
โดนใจไหมครับแน่
นายแบบมาเองนะครับนี่
จุดแข็งที่3นี่จะเป็นสีดำเทาครับโดยสโมสรนี่ก็ได้เปิด
บรรดาพี่ๆสื่อมวลชน ทุกแขนงครับวันนี้มาร่วมเผยแพร่กิจกรรมดีๆแบบนี้ของเรานะครับให้สู่สายตาแฟนบอล นะครับ สโมสรฟุตบอลขอนแก่นยูไนเต็ดวันนี้ครับ
อยู่ด้านบนเวทีก่อนนะครับ
และลำดับต่อไป ไปขอแนะนำสตาฟ
แก่นยูไนเต็ดนะครับได้รับมอบป้ายสนับสนุนจากผู้สนับสนุนหลักนะครับซึ่งวันนี้ก็มี ครับ ทั้ง 6 หน่วยงานนะครับมาร่วมมอบ นะครับป้ายสนับสนุนในการทำทีม
3 2 1และนี่คือ สโมสรฟุตบอล ขอนแก่นยูไนเต็ด
ขอเสียงปรบมือจากแฟนบอลด้วยครับผม ขอเสียงกองเชียร์ด้วย
ยิ่งใหญ่อลังการจริงๆครับ สุดยอดจริงๆครับผมนี่คือความยิ่งใหญ่เรากลับมาแล้วเราจะก้าวไปพร้อมๆกัน เราจะสู้ด้วยกันเราจะฝ่าฟันด้วยกัน และเราจะไม่ทิ้งกัน
ขอบคุณครับ ขอขอบคุณท่านผู้บริหาร
ตรวจเช็คร่างกาย ไม่ต้องเหน็บอายเป็นลูกผู้ชายต้องกล้า อย่าไปประมาท ในเมื่อเรี่ยวแรงของเรา
บริเวณนี้ก็เป็นช็อปจำหน่าย เสื้อสโมสรนะครับ แล้วก็มีการรับเสื้อ ล็อตแรกของฤดูกาล 2018 ด้วยครับ นี่ผมก็ขอจบแค่นี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ